นี่ฮะนี่ฮะ แล้วฮิวถอยหลังหรือเปล่าล่ะแล้วฮิว หัว เก่งจริงหรือจกตาเก่งจริงหรือ ยังยัง
พี่ลองเอาเสียงเอฟเฟกต์ใหม่มาลองดูสิครับ
เฮ้ยเฮ้ย ยังยัง เฮ้ยไม่ทันโอ้โหรอบรอบนี้ไม่ทัน รอบนี้ไม่ทันเหมือนกันยังยัง ยัง ยังโอ้โหไม่ทันไม่ทันจริงไม่ทันจริง โอ้โหไอหมอนี่มันหลอกเก่งฮะไอหมอนี่มันเอวดีไงแล้วเขาดิสละแล้วเขาดิสละ แล้วเขาดิสแท็บแล้วเขาดิสแท็บนะจ๊ะแล้วเขาดิสแท็บโอ้โห แล้วเขาเก็บบัตรลัดตึงๆเขาเก็บบัตรลัดตึงๆฮะทุกคนเขาเก็บบัตรลัดตึงๆ อุ้ยโอ้โหยางยางยางไอ้น้อนยางยางก้อนยางก้อนเลยมึงอะยางก้อน
กระเรไวรัส
เฮ้ย
ฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่า
Dead by Mobile ผมจะใส่เอาหูฟังใส่ด้วย ยางไอ้นอนโอ้โหรอบนี้ได้ Dead by Mobile นะทุกคน โอ้ไอคนนี้มันหลอกไฟตึงไง ไอคนนี้มันหลอกไฟตึงทุกคนมันก็ตึงของมันไอหมอนี่อ่ะ
พี่จะไปเล่นเด็ดใบในชีวิตจริง
เฮ้ยยังยังไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โหถ้ามันยกขวานี่ easy เลยนะครับผม
ฮ่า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 
เอาไอหมอนี่มันหลอกไฟไอหมอนี่มันหลอกไฟดีไงฮะไอหมอนี่มันเอวดี เอาลมไม้ซ้ายขวาไว้ละกูเย็ดเค เฮ้ยเดินติด โอ้ยแล้วกูตัวตายยากไปแล้วกูจะไปเดินเอื้อเดินเร็วมาก เดินเร็วมาก โอ้ ไหนฮะ เมื่อกี้วนรอบไหนวะอู้วนรอบนั้นยังไม่พับไม้เลย ทำอะไรมึงทำอะไร โอ้โหแล้วมันเอากูจริงแล้วมันเอากูจริง
เอาดิ้วดีนะ
ไอหมอนี่มันเอากูจริงไอหมอนี่มันเอากูจริงเอาแล้วหลอกไฟอ้าวแล้วหลอกตึงไงหมอนี่มันหลอกตึงไงหมอนี่อ่ะ เอา มาดิมาดิมาดิ เฮ้ย เฮ้ยนายก็จะเก็บบัตรลัดเกินอ่ะบางทีอ่ะ เอาแล้วหลอกตึงแล้วกูหลงไงแล้วกูหลงด้วยไงยังยังเอา moonwalk หน่อยดิ moonwalk หน่อยอยากเห็น moonwalk ว่ะอยากเห็น
เล่นโซโล่เธอแต่โอโเล่นกับเพื่อนเธอนอนอาคารอนอนหนูไม่รออนหนูไม่บกห้าร้อยห้าสิบห้า
moonwalk ใช่ครับ จะได้รู้ไงว่าผมของจริงหรือของปลอมนี่โอ้โหเหี้ยแม่งอวยตัวเองเกิน เอาแล้วหมอนี่มันเกิดเก็บบัตรลัดตึงๆไอ้หมอนี่มันเก็บบัตรลัดตึงๆแล้วมันฟาดเราแล้วมันฟาดเราแล้ว เฮ้ยโอ้โหกดตายยากคมเครมตายยากคมคมเดซูเอา ยางไอ้นอนโอ้โหแม่งบัตรลัดแบบขั้นสิบล้านอะ เอาแล้วมันฟาดกูแล้วมันฟาดกูแล้วอย่างนี้ มันฟาดกูแล้ว โอ้เดินติด โอ้เดินติดอ้าวเรียบร้อยแล้วมันโกรธแค้นอะไรกูมา
แต่ถ้าด่านโรงพยาบาลกับด่าน President ไม่ได้เลย
เหรอ ด่านนี้มันก็เฮ้ยเฮ้ยตกใจ เอ้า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 แล้วตีมั่วก็โดนตีมั่วก็โดน อุ้ยยางยางโอ้โหเอเค เจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่ก็มา อุ้ยยางยางโอ้โหแล้วกูจุกคอแมปยังไงวะเนี่ย ยังไง ยังไง โอ้โห ยางก่อนไอ้นอนโอ้โหงงมากครับ
ยังยังไง
ไม่รู้จะจุกลายไหนดีอ่ะ ดูดิทุกคนละ มันมาแล้ว อากูมารูมาเรียตาตุงตวงเอาเอาแล้วมันเอาจริงฮะไอคนนี้มันเอาจริง เฮ้ย ไล่ไม่พักเลยนะ ไล่ไม่พักเลยนะ ยางไอ้นอนส์เดี๋ยวผมจุกไอ้เนิร์ดแมทเทพให้ดูทุกคน <laughs> เดี๋ยวผมจุกแมทเทพให้ดูเอาแล้วกูขอบแมป ขอบสุดๆขอบสุดๆเก็บขอบแล้วมันมาจริงแล้วมันมาจริงฮะแล้วมันแล้วมันแล้วเอื้อ โอ้ย แมทอะไรวะเนี่ย โอ้โห แล้วกูโดดก่อนเลยไม่รู้แหละกูโดดก่อนอย่างแรกแล้วกูโดดเฮ้ย
ด่านนี้ด่านกุหลาบใช่ไหม
โดดไปก่อน เฮ้ยไอหมอนี่มันตึง
บ้า
ไอหมอนี่มันตึง ยางยางโอ้โหโดนเราหลอกแบบโดดไปหน่อยนี่ แหมไอ้นอนเอ้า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 ใครหลอกใครกันแน่วะ โอ้โห ระอุระ อุรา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  อากูมารูมาเรียตาตรงตวงตาตรงตวงมา เขาเรียกว่าโดดหลอกโดดฮะโอ้โหแล้วตึงจัดฮะหมอนี่แม่ง คว้างมั่วเลยแม่งคว้างมั่วเลย แล้ววางไม้ตึงตึงบ้างไม้บ้านเล็กฮะ แล้วกูวางไม้บ้านเล็กไปแล้วทุกคน
นี่บ้าหรือเปล่า
มาฮะเขาไล่เราอยู่ไหม ตามมาอยู่ไหมเออแล้วเดินติด แล้วกูเดินติดฮะแล้วกูเดินติดติดดิติดติดติดดิเตส แต่เห็นไม้หนึ่งแผ่นแล้วนะตอนนี้เห็นไม้หนึ่งแผ่นแล้วนะตอนนี้ คงไม่มาหรอกเอาแล้วมาจริงฮะแล้วเขามาจริงฮะแล้วกูฉีกให้ขาดเป็นกระดาษ เอ สี่ ฮะตอนนี้ เราจะวิ่งขึ้นบ้านกันฮะ จะวิ่งขึ้นบ้านกันนะฮะ โอ้โหไม่ทันมันว่ะไม่ทันมันว่ะ เฮ้ยแล้วมันหลอกตึงไอ้หมอนี่มันหลอกตึง อย่างไอ้น้องแล้วชี้หน้าไปก่อนหนึ่งทีแล้วฉีกเลย อ๋อมันก็มีมุมของมันมันก็มีเหลี่ยม มันก็มีเหลี่ยมของมัน อ้าวแล้วกูไม่ทันเองไง เอ้าเอ้าเอ้า กะจะโดดหน้าต่างแต่กูโดดหลุมแทน ฮิวเลยไหมเพื่อนฮิวเลยไหม อ๋อแล้วเขาซ้ำกู อยู่ไหนไม่รู้แต่เขาซ้ำกูแน่ เขาซ้ำกูแน่แม่จ๋าไอสัตว์ไม่เอากูจริง เอากูจริงแล้วกูมีตายากคมคมมีตายากคมคมแล้วกูมีตายากคมคมแล้วกูโดดหน้าต่างไปก่อนเลยหนึ่งที ไอ้นอนแล้วไม้ยังไม่ใช้เด้อ ไม้ตรงนี้ยังไม่ใช้ไม้ตรงนี้ยังไม่ใช้ระเบิดโอ้โหเดินไวจัด เดินไวจัดไงฮะเขาเรียกว่าเดินไวจัดเอายางโอ้โหรีบแล้วเนี่ย ตัวเองก็รีบเกินไปอะฮะเออดูดิฮะโอ้ยแม่งเดินไวจริงทุกคน ยังแม่งเดินไวจริงแล้วชี้หน้าไปก่อนแล้วชี้หน้าไปก่อน ทีนี้ก็ยังไม้ก็ยังไม่กระทืบนะ แต่ผมชี้หน้าไปก่อนแล้วหนึ่งที เอา มันมาหรือเปล่าล่ะมันมาหรือเปล่าล่ะ มันมาหรือเปล่าล่ะ อุ้ย ถ้าไม่ทันฮะทุกคนเอ้าแล้วเพื่อนออกแล้วเพื่อนออกเลย ควย แม่งเอ้ยไอ้เหี้ยแม่งจุกให้เพื่อนออกเว้ยทุกคน What โอ้โหเหี้ยไกลจัด ไกลจัดเรียบร้อยเรียบร้อยอ้าวสวยเพื่อนแล้วทางออกอยู่ตรงไหนทางออกอยู่ตรงไหน โอ้โหไอ้เหี้ย เอา โอ้โห ควย ทางออกอยู่ตรงไหนไม่รู้ทางอยู่ตรงไหนไม่รู้ แล้วด้วย โอ้บันไลกูละ บันไลกูละ เอา เอา โอ้โหอะไรวะ ยังไอ้น้องยัง สวย สวยงามแมสอะไรวะเนี่ย เอ้า แล้วมันไม่เอาเพื่อนล่ะ พาไปก่อนฮะ ฉีกเลยฮะฉีกเลยฮะเขาน่าจะเข้าไปในบ้านนะ เขาน่าจะไปเข้าไปในบ้านนะ ฉีกเลยฮะ โอ้โห โอเคตรงนี้มีไม้ตรงนี้มีไม้ รอบนี้น่าจะวนได้ฮะรอบนี้น่าจะวนได้ โอเคไปละไปละโอ้โหลุ้นจัดจัดลุ้นจัดจัด ไปละเพื่อนจุกอยู่เพื่อนจุกอยู่เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย เรียบร้อยเดินไวจัดฮะด็อกเตอร์แม่งเดินไวจริงฮะ ยัง เดินไวจริงฮะบอกเลยเดินไวจริง นี่ไงตายยากคมโคมเขาเรียกว่าตายยากคมโคมแล้วเทรดเลย เอ้าแล้วเพื่อนตายแล้วเพื่อนตาย ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย ฉีกแล้วฮะฉีกให้ขาดมันกระดาษ เอ สี่ ฮะ ตัวนี้ไม่มีไม้ด้วย โอ้โห นักรบแห่งแสงกูไม่ได้ผลเลย อ่ะแล้วมันมาจริงแล้วมันมาจริง ตึงเป้าคนนี้อ่ะตึงเป้ากระต่ายอ่ะ กระต่ายตึงเป้าคนนี้อ่ะมาฮะมาฮะ ค่อยเข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในเอาแล้วไปตรงนู้นทำไม เอาแล้วกลับมาแล้วกลับมาเฉย นี่มันจ่าเฉยนี่หว่า เอา เอาแล้วยังไงระบาดเนี่ยสู เออโอ้โหนานๆทีจะได้เห็นแบบ ฆาตกร ตาบอด เอช เค แล้วแบบ เป็นกระต่ายด้วยนะฆาตกรตานี้เป็นกระต่ายนะโอ้โหแล้วเขาเฝ้าเกินเพื่อนแม่งไม่ช่วยเลยเหรอ โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเพื่อนไม่ช่วยเลย ตานี้แย่แล้วฮะตานี้แย่แล้ว ตานี้แย่แล้วเพื่อนไม่ช่วยสักคนเลยไอ้สัตว์ เราต้องวนเองนะอย่างงี้ ต้องวนเองนะอย่างงี้ อ่าแล้วหลอกไฟเป็นคนนี้หลอกไฟเป็นไอ้นี่มันหลอกไฟเป็นยังยังยัง อ้าวแล้วกูโดนยังยังยัง ไอ้มันก็หลอกไฟเป็นมันก็มีสเต็ปในหัวใจ มันก็มีสเต็ปในหัวใจเนี่ย แต่เราจะหลงแต่แต่เราจะหลงไงฮะไฟกับมันที่มันหลอกอ่ะ โอ้โห เอ้าแล้วกูหลงไฟเฉย ยังฮะยังฮะ บอดไปก่อนหนึ่งที บอดไปก่อนแล้วเพื่อนปั่นยับ ปั่นยับเพี้ยอะไรไม่ปั่นอีกคนนึงทำอะไรไม่รู้โอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ช่องผมเพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปก็ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ